ทางด้านของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสก็ได้นำใบเสร็จการรักษาตัวของนายทักษิณมาโชว์ต่อสื่อมวลชนนะครับพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าในรายละเอียดของใบเสร็จนั้นไม่สอดคล้องกับการอ้างว่าป่วยวิกฤตครับ นายวิญญาชาติมนตรีทนายความของนายทักษิณชินวัตรเผยการไต่สวนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคดีความปรากฏการบังคับโทษจำคุกนายทักษิณในวันนี้จะเป็นการไต่สวนแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจคือแพทย์ใหญ่คนปัจจุบันและแพทย์ใหญ่ในอดีตและทีมแพทย์ที่ทำการรักษานายทักษิณรวมหกคนนอกจากนี้ยังมีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเวชระเบียนและบันทึกการรักษารวมถึงประวัติการรักษาตัวที่ต่างประเทศซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและทางนายวิญญัติเองก็ได้ตั้งคำถามไว้ล่วงหน้าแต่ต้องดูว่าศาลจะอนุญาตให้ถามหรือไม่
ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรด้วย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องนำ ข้อเท็จจริงขึ้นสู่ศาล นะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ก็จะมีเอกสารซึ่งเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ เวชระเบียนนะครับ หรือ progress note ก็ดีนะครับ และยังมีประวัติ การรักษาตัวที่ต่างประเทศของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรด้วย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องนำ ข้อเท็จจริงขึ้นสู่ศาลนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องสำคัญซึ่งซึ่งก็เห็นว่า กรณีนี้ ผมก็ตั้งคำถามไว้ด้วยล่วงหน้าซึ่งดูว่าศาลท่านจะอนุญาตคำถามที่เท่าไหร่บ้างนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่อยู่หน้างานต่อไปครับ
นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายสมชายแสวงการเดินทางมาฟังการไต่สวนโดยได้นำใบเสร็จการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ มาแสดงต่อสื่อมวลชนซึ่งเป็นใบเสร็จการรักษาตัวตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ยี่สิบหก รายการเป็นวงเงินกว่า สองล้านสี่แสนบาทพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องใช้สิทธิ์รักษาตัวใครเป็นผู้รับภาระค่ารักษาตัวและการย้ายจากราชทัณฑ์ไปโรงพยาบาลตำรวจในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมแต่มีการเก็บเงินในวันที่ สี่ กันยายนเป็นครั้งแรกมีการเก็บค่าสารอาหารทางเส้นเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนอกจากนั้นเป็นค่าตรวจวินิจฉัยและค่าบริการทางพยาบาลและค่าห้องไม่มีค่ายาแต่กลับอ้างว่าป่วยวิกฤตนายชาญชัยยังยืนยันว่าใบเสร็จนี้ไม่ใช่เวชระเบียนเป็นสิ่งที่เปิดเผยได้และท้าให้มาตรวจสอบซึ่งหากดูตามใบเสร็จจะพบว่าไม่มีอาการของโรคที่จะต้องรักษาด้วยยาเลย
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องกรณีกฎหมายพิเศษแต่เป็นเรื่องการ พิจารณาโทษว่ามีการบังคับโทษแล้วเนี่ยเป็นการ จำคุกตามคำพิพากษาของศาลหรือไม่ และถ้าไม่จำคุกตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยศาลมีอำนาจตามที่ผมร้องตามข้อหกสิบสอง นะครับก็คือให้ไปพิจารณาว่าโทษดังกล่าวนั้นเนี่ยไม่ได้จำและจะทำยังไงต่อ เมื่อเป็นการละเมิดอำนาจศาลและศาลก็ต้องหาข้อเท็จจริงให้มันครบถ้วนกระบวนความและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับการการไต่สวนนั้นผ่านไปสามปากนะครับและมีการพักเที่ยงนะครับหลังจากนั้นในช่วงบ่ายจะมีการไต่สวนต่ออีกสามปากด้วยกันครับ